สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ถามตอบกับป๊อกกี้
Q&A ด้วย
Q&A
นี่น่าจะกี่เทปละ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามที่ 1 คุณศิรมนดวงแก้ว ถ้าสมมุติว่าพี่ป๊อกแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่น วงเล็บคบซ้อนโดยที่พี่กี้ไม่รู้เรื่องนี้เลย
ครบซ้อน
แล้ววันหนึ่งพี่ไอซ์และพี่แพง
คือพี่ไอพี่แพงแม่งหมามากอะ
มาเห็นพี่ป๊อกอยู่กับผู้หญิงคนอื่น และพี่แพงกับพี่ไอซ์ไปเล่าให้พี่กี้ฟัง โดยมีรูปมายืนยัน พี่กี้จะจัดการยังไงกับพี่ป๊อกคะ วงเล็บเพราะหนูเคยโดนค่ะ น้องมีจินตนาการที่สูงส่งมากเลยพี่อยากจะบอก
ไม่ได้จินตนาการก็เขาบอกเขาเคยโดนไง
ใช่แต่ไอซ์แพงมาเห็น
เขาก็เอาเพื่อนไงเขาก็คงเกิดเหตุเนี้ยแล้วเพื่อนเขาก็มาเจอเขาก็
เดินเล่นช้อปปิ้ง โอเคโอเคโอเค โอเคพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับตามนั้นครับพี่กี้ทำไงครับ
กี้จะไม่เอารูปนั้นไปโวยวายแต่จะสืบต่อแค่นั้นมันยังหลักฐานไม่พอเขาอาจจะบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นบลาบลาบลานู่นนี่นั่นหลักฐานมันยังไม่เพียงพอ
ก็แค่ไปเดินเล่นช้อปปิ้ง
กี้จะเงียบแล้วก็สืบดูต่อว่าคนนี้คือใครอะไรยังไงให้มีหลักฐานอย่างแน่ชัดไม่สามารถที่จะหลุดไปทางซ้ายทางขวาหน้าหลังบนล่างได้แม้แต่มุมเดียว
แน่ชัด โอเค
แล้วค่อยมาจัดการก็อยู่ที่ว่าผิดมากน้อยแค่ไหนผิดมากน้อยให้อภัยได้ก็ให้อภัยให้เขาอธิบายมาว่ามีอะไรจะแก้ตัวไหม
อืม ดีดีครับดีครับดีเป็นคำตอบที่ดีมาก
แต่ถ้า มีอะไรจะแก้ตัวไหมแต่ถ้าเราให้อภัยไม่ได้มีอะไรจะแก้ตัวไหมไม่มีพอดิ้นไม่ได้แล้วเลิก
โอ้ แต่เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เกิดแน่นอนเพราะว่าพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียว
โอ้ คำถามที่สองแล้วคุณน้ำผึ้งพระ
พระประพันธ์
ถ้าให้เลือกว่าพี่จะเป็นสัตว์การ์ตูนเอ้ยเป็นตัวการ์ตูนให้พี่เป็นตัวการ์ตูนพี่ทั้งสองจะเป็นอะไร
พี่เป็นเต่านินจา เพราะว่าเต่านินจาเนี่ยมันแข็งแรงแล้วมันก็ดู
กระดองมันหนาเหรอ
ใช่แล้วมันก็ดูแบบโอ้โห พิเศษมากอะ movement ของมันทุกอย่างมันสามารถที่จะแบบ
แต่มันไม่หล่อเลยนะ
การ์ตูนไง อ่ะแล้วเธออยากเป็นอะไร
อยากเป็นเซเลอร์มูน
โอเค ได้
ต่อคุณมุก
มัคริน
ถ้าทั้งพี่กี้และพี่ป๊อกไม่ได้เป็นดารากับนักร้องทั้งสองจะทำอาชีพอะไรคะ
เป็นแอร์ครับตอบให้เลย
ว้ายตายใช่เป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่าชอบงานบริการแล้วก็ชอบท่องเที่ยวไปในตัวเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เหมาะกับเรา
ไม่เห็นจะบริการฉันบ้างเลย โอเคโอเคเราเล่นบริการดีเยี่ยมครับบริการดีเยี่ยมของผมเนี่ยนะไม่ได้ทำอาชีพอย่างเงี้ยหรอกผมก็ต้องกลับไปหาที่บ้าน เขามีอะไรให้ทำก็ตามนั้นนะครับคำถามต่อไป คุณแอมแพรวดาลัสพี่กี้โชว์พูดภาษาสเปนหน่อยค่ะเอ้ยคำถามนี้ชอบมากเลยแล้วพี่ป๊อกพูดได้กี่ภาษาคะเอาของไอตอบก่อนพี่พูดได้2ภาษาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแค่นั้นจริงๆอ่ะเสียดายเหมือนกันที่แบบตอนเด็กๆเนี่ยน่าจะไปเรียนจีน
ตอนเด็กๆที่โรงเรียนที่อเมริกาเขามีให้เรียนภาษาคุณเลือกเรียนภาษาอะไร
ฝรั่งเศสครับ
อ่ะแล้วพูดได้ไหม
จะมาเพลพ็อก
ผมชื่อป๊อกแค่นี้
<laughs> โชว์ละภาษาสเปน
ให้พูดว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ มาร์กี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ส่งคำถามมาถามเราอ่ะเราเด้
ก็บอกว่า Hola mi nombre es Margie ก็สวัสดีค่ะชื่อมาร์กี้เนี่ยทำไมถึงชอบแกล้งกันน่ะ
ก็ชอบฟังมันเพลินดีเร็วๆ
จริงเหรอก็บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องทุกคนกดดันเราอ่ะพูดอย่างอื่นดีกว่าเอาอะไรที่ไปใช้ได้ดีกว่าถ้าสมมติว่าไปซื้อของสมมติว่าเราไปซื้อของเราอยากจะถามว่าแบบอันนี้เท่าไหร่ก็ถามเขาว่า cuánto vale
โอ้โหไม่มันเลยอ่ะ
ง่ายๆหรอ โอ้ยมันก็สั้นนี่อ่ะก็บอกว่า
ไม่เอาเอานั้นแหละขอบคุณนะคะที่ส่งคำถามมาถามเราเร็ว
es muy rico
เอาหน่อย
Gracias para los preguntas que me has mandado. <laughs> ก็นี่ขอบคุณสำหรับคำถามที่พวกคุณเนี่ยส่งมาให้
ขออีกประโยคนึงได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะไปคำถามต่อไปกันครับ
Vamos a otra pregunta. Ahora vamos a la segunda pregunta.
โอเค
เราไปคำถามอันที่สองกันเลยดีกว่า
เห็นไหมเพลินบอกแล้วชอบคำศัพท์
El próximo pregunta.
นิ้ง love มากกี้มากๆค่ะ
เออ
ถ้าสมมุติพี่ป๊อกกับพี่กี้มีโอกาสได้ไปรายการ The Mask Singer อยากเป็นหน้ากากอะไรคะเพราะอะไรถ้าไปจะเป็นหน้ากากอะไรหน้ากากกระเป๋าค่ะ
เขาชอบใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่พี่นะเขา
ก็เป็นไปได้นะหน้ากากเครื่องบินเพราะว่าบินบ่อย
อาจจะเป็นหน้ากากหนังสือพิมพ์ก็ได้
เอ
เพราะว่าบ้านก็ทำหนังสือพิมพ์อยู่ตัวเองก็สักเหมือนโดนหนังสือพิมพ์ทับมา
อ สวัสดีค่ะเฮียป๊อกเจ๊สีหนูเป็น FC เฮียและเจ๊
สวัสดีครับ
จากประเทศลาวนะคะหนูมีเรื่องจะถามค่ะว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเป็นวัน anniversary ของหนูกับแฟนหนูและอยากทำวิดีโอหนูขออนุญาตนำเพลง Runaway ไปประกอบทำวิดีโอครั้งนี้ได้ไหมคะหนูรู้สึกว่าเพลงที่เฮียแต่งให้เจ๊โคตรมีความหมายทุกเพลงเลยค่ะรักเฮียป๊อกและเจ๊สีหลายๆเด้อติดตามผลงานตลอดขอบใจหลาย
ครับเอาไปเลยครับให้ยกให้
ๆยกให้
เพลงอะไรก็ได้เลยครับ
อยากจะหมุน360องศากอดกันไปหมุนกันไปอะไรยังไงก็เต็มที่
เต็มที่
ไม่ต้องเกรงใจเอาให้แซ่บกว่าเอาให้แบบเลี่ยนกันไปคนละข้าง
ไม่ต้องเกรงใจ ครับ
ต่อคุณบีสุทธิการ
พี่ป๊อกกับมากกี้เคยร้องเพลงคู่กันไหมคะชอบเพลงอะไรกันบ้างคะและขอให้ร้องเพลงคู่กันให้ฟังหน่อยค่ะไม่เคยร้องคู่กันเลย
ไม่เคยร้องนี่ขนาดมีงานจ้างนะยังไม่ร้องด้วยกันเลยอะเพราะว่ากลัวว่าจะพังพินาศ
ยูก็มาร้องเพลงไอไงไอแรปให้ดีไหม
ซ้อมกันบ้างก่อนไหมล่ะ
เอาเลยเนี่ยร้องให้เขาเลย
อันนี้ไม่ใช่การซ้อม
เอาเลย
อันนี้ไม่ใช่การซ้อมอันนี้คือการ
ไอแรปนิดนึงแล้วอยู่ร้องฮุกเลย
ไม่เอาไอ้ร้องยากไอ้ตื่นเต้นแล้วเนี่ยคนเต็มเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ <laughs>
ร้องเพราะๆไม่เป็น
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่ว่างเดี๋ยวพี่จะทำเพลงใหม่ขึ้นมาแล้วกันละให้เขาร้องฮุกไปเลยแล้วเดี๋ยว
featuring เหรอ งาน feat มาเหรอ
โอเคป่ะคุณออยณัฐยาถ้าวันหนึ่งพี่กี้กับพี่ป๊อกมีลูกจะตั้งชื่อว่าอะไรและถ้าลูกพี่เป็นเพศที่สามพี่ยอมรับได้ไหมคะ
ต่อ ตั้งชื่อว่าอะไรไม่บอกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแล้วจะ
เปเป้ป่ะเปเป้
นั่น เขาชอบล้อชื่อลุงฉันชื่อเปเป้แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
ดอนเปเป้ อ้าวเปเป้เนี่ยจริงๆมันก็ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะพอเป็นแบบคนไทยก็แบบเอ้ยเปเป้เปเป้
แต่ว่าเปเป้ ชื่อเปเป้สำหรับสเปนคือชื่อผู้ชายใช่ซึ่งในโคตรตระกูลดิฉันก็มีคนชื่อเปเป้หลายคนแต่ถ้าลูกเป็นเพศที่3ยอมรับได้ไหม
ผู้ชาย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ก็ต้องยอมรับได้แต่ขออย่างหนึ่งถ้าจะเป็นแล้วเป็นให้สุดเลยนะ
เป็นให้สุดคือยังไงคะ
จะสวยก็ให้มันสวยให้สุดไปเลย
ถ้าจะสาวก็ต้องสวยให้สุด
ใช่
และถ้าจะหล่อ
ก็ต้องหล่อให้สุด
ต้องหล่อให้สุดต้องหล่อสู้พ่อให้ได้นะ คือพ่อมันไม่ค่อยหล่อไงเหรอ
แต่ถ้าจะเท่สู้พ่อเนี่ยพี่ว่ายาก
โอ้ยคุณเต้ยดินุดมพี่ป๊อกรู้สึกอย่างไรตอนขอพี่กี้แต่งงานและพี่กี้รู้สึกอย่างไรตอนพี่ป๊อกขอแต่งงานคะยินดีด้วยนะคะทั้งสองคอยเชียร์อยู่นานแล้ว
ดินูดม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกยังไง
ก็ตื่นเต้นล่ะเนาะ
ผมเนี่ยจริงๆไม่รู้สึกอะไรเลยจนกระทั่งคืนก่อนที่จะไปขอเขา นอนไม่หลับเลยแล้วก็ตอนไปถึงเนี่ยเราก็ plan ไว้ว่าเราจะพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นอะไรเงี้ยเนาะสุดท้ายแล้วอะลืมลำดับที่เรียงมาเนี่ยลืมหมดเลยเราก็เริ่มสั่นแล้วคนก็มามุงมันก็ยิ่งแบบเลิกเลิกลักลักอ่ะแล้วเธอ
สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยค่ะ
รู้สึกไง
ฉันก็คิดว่าแบบว่าจะขอจริงๆเหรอเนี่ยจะขอแล้วเหรอแล้วจะสั่นอะไรขนาดนี้แล้วจะพูดรู้เรื่องไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจ เขาก็มาขอสักที ใช่ไหม
ใช่
คิดว่าจะไม่ขอละ
สำหรับใครที่อยากจะดู
น่าจะออนไปแล้วนี่สิ้นเดือนก็
ขอ เอามาแล้วเหรอ
คลิปออนไปแล้วออนไป 2เทปแล้ว
อ๋อเอามาแล้วเออก็นั่นแหละ
ก็เนี่ยแหละแต่ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ตามไปย้อนหลังดูแล้วกัน Pokgie on the Run The Reality นะคะออนไปแล้วตั้งแต่วันที่16ละวันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
ใช่ส่งคำถามมาได้เรื่อยๆนะถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ใครที่อยากจะอะไร
เรียบร้อย
จริงๆเรามีของขวัญมา
เอาอะไรดีของแจกเยอะแยะมากมายเอาเป็นหมวกแล้วกันหมวก
แจก อ่ะทะดาน
นี่ มีหมวกมาแจกแล้วกันนะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยให้ไปเล่นเกมแล้วกัน
อือฮะ คำถามรายการ ป๊อกกี้ on the Run The Reality มีฉายที่ไหนบ้างตอบมานะ
ตอบมาว่ามีฉาย
ตอบมาใน เนี่ยแหละ
ช่องทางการออนแอร์
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างคอมเมนต์เนี่ยแหละ ในคลิปนี่แหละ
ช่องทางการ on air มีที่ไหนบ้าง หมวกอิชชูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ถูกต้อง
ก็สำหรับคำถามไปนะคะ ใครที่ตอบมาก็ตอบมาเยอะๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะ random ผู้โชคดีแล้วกัน ตอบมาเยอะๆ
Peace.